โอ้โหบรรยากาศเช้านี้นะ บนระเบียง นะระเบียงที่ทำงานฮะ เข้าเวรฮะเมื่อคืน เช้าก็ นั่งจิบกาแฟกัน แบบนี้แหละ ชมธรรมชาติ ที่อยู่รอบๆนะอาคารของเรา ฟังเสียงเสียงธรรมชาติไปด้วย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เมื่อคืนเข้าเวรเช้าก็นี่แหละมุมกาแฟของน้าเล็ก ให้ดูมุมมืดๆก็แล้วกัน บรรยากาศดีฮะ มานั่งชมธรรมชาติ บรรยากาศ แบบนี้สบายๆยามเช้า เมื่อคืนฝนตกวันนี้อากาศดีฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมบรรยากาศยามเช้าๆสบายๆมาจิบกาแฟกัน ให้ดูต้นไม้นะที่อยู่ รอบๆอาคารของ ที่ทำงานของน้าเล็ก เมื่อคืนฝนตกฮะนะ ก็มีดินเปียกชุ่มมีน้ำขังนะตามถนนเล็กน้อยนะ ก็ทำให้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้าง ถือว่าสบายๆไม่ร้อนอะไรมากมาย นอนก็สบายฮะเปิดแอร์เนี่ยโหเย็นเฉียบเลย ดู ต้นไม้ที่ว่าเขียวชอุ่มมากๆเลยฮะนะ ต้นนี้ก็เป็นต้นกลางนะ เอามา เป็นไม้ขุดล้อมมาปลูกเป็นสิบปีแล้วเนี่ยยังอยู่เลยสวยงามเลย ต้นใหญ่ เนี่ยไม้ขุดล้อมนะครับเนี่ย เอามาใหม่ๆเนี่ยมีแต่ ต้นและกิ่งนิดหน่อยนะตอนนี้โหแต่กิ่งเป็นพุ่มสวยงามเลย ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดของ นกกระรอกตรงนี้นะฮะ ต้นไม้ใหญ่ถัดไปอีกต้นหนึ่งกำลังออกดอกเลยนั่นคือต้น จามจุรีครับผมเนี่ยต้นจามจุรี กำลังออกดอกนะฮะข้างบน อันนี้ก็เป็นพืชตระกูลถั่วที่โอ้โห ใบของเขาเนี่ย ถือว่าสุดยอดจริงๆฮะในการทำปุ๋ย ไม้งามจริง ให้ปุ๋ยได้ดีมากๆเลย ก็เป็นบางทีมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ เวลาเรา ดูฮะ การเรียกชื่อ ไม้นะชื่อไม้ที่เขาเอาไปใช้เนี่ยเขาจะเรียกว่า ไม้ฉำฉา นะต้นฉำฉาเนี่ยเขาเรียกว่าไม้ฉำฉา พอใบอ่ะ ใบเขาจะเรียกใบก้ามปู นะแต่พอกลายเป็นดอก เขาจะเรียกว่าดอกจามจุรีเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะนะ ก็เป็นความน่ารักของการเรียกชื่อของพวกเรานะ ถัดมานี่ก็เป็นต้นโพนะ โอ้โหนี่ก็ นี่ ต้นนี้ก็สวยงามฮะนะ ออกดอกออกผลกันทั้งปีนกนี่ชอบจริงๆนะ ส่วนต้นนี้นี่ก็ต้นโพเหมือนกันฮะนะ อยู่ใกล้ มันอยู่ไกลๆทางโน้นก็เป็นพวก ต้นประดู่กำลังออกดอกเหลืองๆอยู่นู่นฮะนะ ดอกขี้เหล็กหรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ มีไม้หลากหลายฮะที่นี่เยอะมากๆนะ บนพื้นที่ สี่ร้อยกว่าไร่ นะ ถือว่าธรรมชาติค่อนข้างเยอะ บรรยากาศดีฮะ เนี่ยน้าเล็กอยู่ที่นี่ก็มีความสุขได้ชมธรรมชาติไง มองไปไกลๆจะเห็นภูเขา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆฮะ มีทั้งภูเขามีทั้ง บึงน้ำโอ้ ถือว่าฮวงจุ้ยที่ดีฮะ ที่นี่ บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยเก็บมาฝากกันฮะนะ จิบกาแฟไปด้วยมีความสุขครับผม ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ